ไปดูกันต่อค่ะ เรื่องราวของการดำเนินงานของบริษัทต่างๆกันบ้างค่ะ อันนี้เป็นการดำเนินงานเพื่อเดินหน้าสู่ความยั่งยืนนะคะ โดยล่าสุดค่ะทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิต เปิดเผยรายงานความยั่งยืนประจำปี 2567 ค่ะ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เปิดเผยรายงานความยั่งยืนประจำปี 2567 ซึ่งจัดทำขึ้นตามกรอบการรายงานของ Global Reporting Initiative หรือ GRI สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของบริษัทในการขับเคลื่อนธุรกิจควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อม สังคม และการกำกับดูแลกิจการที่ดีหรือ ESG เพื่อสร้างคุณค่าร่วมอย่างยั่งยืนแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน โดยคุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนระบุว่า รายงานความยั่งยืนสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของบริษัทในการเป็นองค์กรที่เติบโตอย่างมีจริยธรรม พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในระดับโลก โดยยึดมั่นในการทำธุรกิจที่คำนึงถึงผลกระทบในระยะยาวต่อผู้คนสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเมืองไทยประกันชีวิตเดินหน้าพัฒนาแนวทางการดำเนินงานด้านความยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง โดยตั้งเป้าหมาย Net Zero Scope 1 และ 2 ภายในปี 2030 นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นในการเสริมสร้างการเข้าถึงการประกันชีวิตและสุขภาพให้กับคนในสังคม พร้อมมุ่งมั่นในการสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการวางแผนการเงินและการประกันชีวิตให้กับคนไทย และยังคงบริหารงานด้วยความโปร่งใสตามหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี และการบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสมด้วยค่ะ
เป็นรายงานความยั่งยืนนะคะ ประจำปีที่ผ่านมาของทางเมืองไทยประกันชีวิตนำมาฝากกันค่ะ